<coughs> การฝึกพูดแบบฉับพลันพระคุณเจ้าที่เคารพมิตรร่วมสโมสรและแขกผู้มีเกียรติ <coughs> พอบอกเป็นสมาชิกอาวุโสพูดไม่ออกเลย <laughs> ท่านประธานการ พูดแบบฉับพลันถามปัญหาที่แบบดิฉันอยากตอบคำเดียวแล้วลงไปว่ารู้สึกยังไงรู้สึกกลัวค่ะ กลัว เมื่อกลัวแล้ว ก็จะพยายามเสาะหาความรู้ ต่างๆว่าเรา จะมีโอกาสสุ่มเสี่ยงที่จะได้รับอันตรายจากเชื้อโรคต่างๆที่คุณท่านประธานการพูดแบบฉับพลันนำมาพูดในวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง ดิฉันไม่แน่ใจนะคะว่าเชื้อโรคเนี่ยมันเป็นเชื้อโรคที่ทางการแพทย์ยืนยันแล้วว่ามันใช่แน่นอนหรือเปล่ามันเป็นที่แพร่หลายหรือยังมันเป็นที่น่าหวาดกลัวมากหรือยังมันอาจจะเป็นการที่ว่าแบบเพิ่งจะ ใหม่ๆสดๆแล้วเราก็กลัวกันนะคะแต่ก็อย่างว่านะคะมัน ก็กลับไปกลับมาก็อยากจะพูดว่า ไม่ถึงคราวตายวายชีวาวาทถึงพิฆาตเข็นฆ่าไม่อาสันถึงคราวตายวายชีวันไม้จิ้มฟันทิ่มเหงือกยังเสือกตาย อย่าไปเอาอะไรกับ แมงมุมแล้วยังไม่รู้จักด้วยว่าแมงมุมไม่เป็นครั้งแรกที่ดิฉันคงจะตอบไม่ตรงเวลาดิฉันกลัวค่ะ ขอบคุณ